สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราก็อยู่เกม Infinity Nikki กันอีกเช่นเคยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพาทุกคนนะครับไปทำกิจกรรมตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือเป็นกิจกรรมนี้นะครับผม นี่อันนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือตามหาพวกน้องกิตตี้นั่นเองนะครับว่าแต่ละจุดเนี่ยอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับสำหรับน้องกิตตี้นั่นเองเนาะในวันนี้นะครับก็จะปลดล็อกเล่นทุกอันแล้วนะครับผมนี่ปลดล็อกหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับผมว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างนะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูจุดแรกกันเลยนะครับผมสำหรับจุดแรกนะครับมีชื่อว่าเสียงหัวเราะข้างสะพานนะครับผมตรงนี้นะครับภาพเนี่ยเขาจะบอกว่าจะอยู่ใกล้ๆกับบอลลูนไก่ตัวนี้นะครับแล้วก็กิตตี้เนี่ยน่าจะอยู่แถวๆสะพานตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งจุดที่น้องกิตตี้อยู่นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะนี่เลยจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมคือจุดนี้ผมเก็บไปแล้วนะครับก็เลยไม่มีกิตตี้ให้เห็นนะครับแต่ว่าจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงบริเวณนี้เลยนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับบอลลูนไก่ข้างหลังเลยนะครับผมสะพานก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เนาะนี่ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับจุดแรกนะโอเคเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลยครับ สำหรับคิตตี้ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คืองีบหลับในคฤหาสน์นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับเขาจะใบ้ว่าคิตตี้ตัวนี้เนี่ยจะงีบหลับอยู่แถวแถวคฤหาสน์นั่นเองนะครับซึ่งที่เดียวที่มีคฤหาสน์ในโซนวิวนะครับนั่นก็คือจุดตรงนี้นะครับ นี่เลยจุดตรงนี้เนาะก็ให้เราวาร์ปมาตรงนี้นะครับพอเรามาถึงคฤหาสน์แล้วเนี่ยก็ให้มาเดินมาที่ด้านข้างนะครับ ตรงนี้เลยนะครับผมเราก็จะเจอกิตตี้แล้วนะครับผมเราก็ เก็บมาเลยนะครับผมนี่เจออีกหนึ่งตัวแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็แบบใส่หมวกพระราชาด้วยนะ <laughs> โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยครับผม สำหรับกิตตี้ตัวต่อไปนะครับก็จะมีชื่อ quest ว่าทุ่งลาเวนฟิงแสนสวยนะครับทุกคนจากที่เราดูคำใบ้ของ quest นี้นะครับนั่นก็คือกิตตี้เนี่ยน่าจะอยู่ในบริเวณของทุ่งดอกไม้นะครับในไร่นะครับของอ่าโซนวิวนั่นเองนะทุกคนซึ่งมันก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับนี่เลยเราก็จะเจอเลยนะครับเห็นปะ ตรงนี้นะครับสถานที่ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับตรงนี้เลยนะให้เราวาร์ปมาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เดินลงมานิดนึงนะครับผมเราก็จะเจอเป็นรถนะครับแบบนี้เนาะ เราก็มากดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่กิตตี้ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวนะครับผม คือแต่ละตัวนี้ก็จะมีแบบ character ที่ต่างกันด้วยนะตัวนี้ก็แบบมีดอกไม้ในหัวด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยครับผม ตัวต่อไปนะครับทุกคนนั่นก็มีชื่อ quest ว่าตัวเลือกหลากสีสันนะครับกิตตี้ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ตรงแบบว่าเวิร์กช็อปย้อมผ้านะทุกคนสำหรับสถานที่นะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะ นี่เลยอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ให้เราวาร์ปมานะครับไม่ตรงนี้ก็ข้างล่างก็ได้นะครับแล้วเราก็วิ่งมาตรงจุดตรงนี้นะครับนี่เลยตรงที่ผมอยู่นะครับผมเสร็จปุ๊บก็ให้ทุกคนนะครับเดินตามมาได้เลยนะกิตตี้ก็จะอยู่แบบข้างในลึกๆนิดนึงนะครับผม นี่เลยจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าในแผนที่ผมก็จะอยู่ตรงจุดตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เลย นี่เราก็เก็บมาได้เลยนะครับผม นี่ <laughs> กว่าผมจะหาเจอนะกิตตี้ตัวนี้ ก็ถือว่าหายากพอสมควรเลยนะเนี่ยมาแอบตรงนี้นะครับ ไปเลยชึบ เสร็จไปแล้วนะครับ อีกหนึ่ง quest นะครับผม โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไป quest สุดท้ายกันเลยครับผม มาที่ quest สุดท้ายกันแล้วนะครับผม นั่นก็คือชื่อ quest ว่าจิบน้ำผลไม้สบายอุรานั่นเองนะครับสำหรับกิตตี้ตัวนี้นะครับ อ่า น้องก็จะอยู่ตรงบริเวณที่แบบว่าตอนที่เข้ามาในโซนบิลช่วงแรกเลยทุกคน ก็จะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผม นี่สถานที่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับผม เห็นปะกิตตี้อยู่ข้างหลัง <laughs> ก็สำหรับสถานที่นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับผม นี่เลยก็คือเป็นช่วงแรกเลยอะที่เราเอ่อมาสำรวจฟอร่าวิชนะครับผม นี่เลยก็จะเป็นทางเข้าเลยนะครับผม ตรงนี้เราก็ไปคุยได้เลยนะครับ นี่อยู่อย่างนี้เลยนะครับ ไปจับได้เลย ก็กดไปโหกดยากอยู่เนี่ย ได้ละ ตัวนี้เขาก็แบบว่าดื่มน้ำผลไม้สบายอุรา <laughs> อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม เรียบร้อยทุกคน เสร็จ quest แล้วนะครับผม เยี่ยมไปเลย อันนี้คือแบบผมอยากให้ทุกคนมาเล่นจริงๆนะสำหรับ quest หากิตตี้นะครับ เพราะว่ามันได้เพชรเยอะมากเลยนะทุกคน คือแบบได้ตัวละ สามสิบ สามสิบ อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เยอะ แล้วถ้าเกิดว่าเล่นครบเราก็ได้เพชรอีก ห้าสิบ นะครับ นี่แบบนี้นะครับผม โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปการหากิตตี้ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน ยังไงก็ลองไปหากันดูนะครับผม ถ้าใครว่างๆอยากเล่นกิจกรรมนี้ก็เล่นได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เปิดให้หากิตตี้ครบทุกอ่า quest แล้วนั่นเองนะครับทุกคน ยังไงก็อย่าลืมมาเก็บเพชรกับ quest กิตตี้กันด้วยนะครับผมสำหรับ quest นี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม